สวัสดีค่ะ แม่ๆทุกท่านนะคะ ช่วงนี้หนูหายไปนานเลยค่ะ อากาศมันร้อนแม่ อากาศมันร้อนแล้วไม่สบาย เลี้ยงยากนิดนึงช่วงหน้าร้อน เพราะว่าร้อนมากๆปีนี้ 40 กว่าเลยค่ะ อุณหภูมิของจังหวัดสระแก้วนะคะสวนบอนวิภาดาค่ะ อยู่จังหวัดสระแก้วนะคะแม่ จังหวัดสระแก้วปักหมุดมาเลยค่ะ ร้านวันดีของฝากค่ะ ถามใครในสระแก้วก็จะรู้จักค่ะ ร้านวันดีของฝากอยู่ตรงไหนค่ะ หลังโรงงานเป็นสวนบอนนะคะ ใครอยากมาเที่ยวชมมาได้เลยค่ะ ตอนนี้ราคาเบาๆเลยนะคะค่ะ วันนี้หนูจะมาเปิดตัวด้วยชินบัญชรนะคะ ใกล้จะเข้าพรรษาแล้วค่ะ นี่ต้นแม่นะคะ อันนี้ต้นลูกแบ่ง 35 ค่ะ ถ้าราคา 35 น้องกล้วยก็จะให้ 3 ต้น100นะคะแม่ๆอ่ะถ้าท่านไหนอยากได้ต้นนี้หนู 250 นะคะ กัดสีพร้อมเลย มี1ต้นนะคะ อย่างนี้เลยนะคะ อันนี้เป็นไม้จอมค่ะ แต่จอมนานแล้วค่ะ 4-5 เดือนแล้วค่ะแม่จ๋าค่ะ อันนี้จะเป็นลูกไม้นะคะ2ต้นเนี้ย50 บาทค่ะเนี่ยใครอยากได้อย่างนี้ค่ะ อันนี้ชุดแม่เขาเนี่ย อันนี้ตัวอย่างต้นแม่นะคะ เนี่ยค่ะ นี่ค่ะ อยู่ในชุดนี้เลยค่ะ ไม้เมล็ดลูกของเบื้องบูรพานะคะ50 บาท2ต้นค่ะอ่ะ อันนี้จะอยู่ที่อันนี้ นาง อันนี้ต้นแม่ของนะโอเค อ่ะ35นะคะนี่ค่ะนี่ต้นแม่นะคะเนี่ย3ต้น100ค่ะเนี่ยค่ะ ถ้าใครชอบฟอร์มเล็กๆนะคะ อย่างนี้เลยค่ะ สวยๆอย่างนี้เลยนะคะ เนี่ยค่ะต้นลูกเขา เอา คางจินดาค่ะ แม่จ๋าคางจินดาอ่ะ คางจินดานี่เลยอ่ะ ฟอร์มเล็กๆเลี้ยงง่ายๆน่ารักน่ารักใครไม่ชอบฟอร์มใหญ่นะคะเนี่ยค่ะ25 บาทพอค่ะเนี่ย ค่ะ แล้วนี้อันนี้บุรุษสวรรค์ค่ะอ่ะบุรุษสวรรค์2ต้นเนาะต้น2ต้นเนี่ยอ่ะ เนี่ย35 3ต้น100อันนี้ต้นแม่เขาจะปุ๋ยจะหมดนิดนึงไม่ได้เปลี่ยนดินนานแล้วค่ะ น่าจะหลายเดือนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นมณีนพรัตน์ค่ะ
มณีเพชรรัตน์
อ้าวมณีเพชรรัตน์อ้าว นี่เลยค่ะใครชอบนะคะอันนี้35ค่ะเพราะต้นแม่นี้หนูขายหนูแบ่ง350นะคะมี 3-4 ต้นหัวเบลเลอร์เลยค่ะใครอยากได้รับได้ค่ะ นี่ค่ะ350 35ค่ะ บุรุษสวรรค์ก็แบ่งแม่นะคะแบ่งแม่150ค่ะ อันนี้จะเป็น พันดาวค่ะเนี่ยค่ะพันดาว35 บาทค่ะต้นโตๆเลยค่ะอันนี้ไม้ แยกหน่อ อ่ะอันนี้จะเป็น มหาชัยอ่ะ75 บาทสวยสวยเลย อดีตเคยแลต้นหนึ่งหลายพันบาทนะคะค่ะอันนี้ก็จะเป็นอ่ะ2 ต้นเลยอ่ะ2 ต้นอ่ะ2 ต้น35 บาทพอ ต้น2 ต้นนะถ้าใครโชคดีก็จะได้2 ต้นนะคะ ราคาเบาๆเลยค่ะองค์หญิงทอฝันนะคะ สีเพชร35อ่ะยายนางโอเค อ่ะอันนี้อ่ะ35 70ค่ะขึ้นสีแล้วค่ะตีเพชรนี่บอลสวยมากสวยอมตะเลยนะคะ อ่ะ พี่กล้วย เล็บ เอา เล็บมือนาง โอ้ยเล็บมาก่อน <laughs> ขอโทษค่ะ อ่ะ ถ้าอย่างนี้นะ35พออ่ะ3 ต้น100อ่ะ อันนี้อ่ะ25อ่ะ25 15นี่นะคะอันนี้เป็นคุ้มทรัพย์นะคะแม่ อ่ะ35 บาทค่ะอันนี้20 บาทค่ะ ค่ะ มัคควานรังสรรค์ค่ะ อันนี้มีหัวนะมีหน่อนะคะเนี่ย100 บาทค่ะ3 ต้นนะคะแม่ ลูกไม้ต้นนี้นะใหญ่ๆอย่างนี้เลยค่ะหนูขออนุญาตเปลี่ยนเป็นกระถาง5 นิ้วนะคะเนี่ยค่ะหัวเบลเลอร์เลยเนี่ย ที่จริงเขาสวยอยู่ค่ะแต่ผ่านหน้าร้อนมาได้เนี่ยไม้เนี่ยถือว่าเก่งมากเลย อันนี้100 บาทนะคะนี่กระถาง8 นิ้วแต่หนูขอถ่ายใส่5 นิ้วนะคะ หัวใหญ่ๆค่ะอันนี้ก็จะเป็น ออกศึกค่ะ อ่ะอันนี้70 บาทพอค่ะเนี่ยอันนี้3 4 ต้นเลยมีหัวค่ะเนี่ย อันนี้จะเป็น ช้างด่างเหลือง35อ่ะ อันนี้บอลกระดาษด่าง35อ่ะ อันนี้ มัง วักด่างอ่ะด่างนะคะแม่เนี่ย35 บาทนะคะแต่ขออนุญาตถ่ายเป็นกระถาง4 นิ้วนะคะอ่ะ อันนี้จะเป็นหูช้างแต่เป็นร่างใหญ่ค่ะแม่อันนี้ขออนุญาตขายให้ในราคา250ค่ะมีไม่เยอะค่ะ ที่จริงเขาสวยมากเลยค่ะแต่ตัดใบออกไป2 ต้นเนี่ยเห็นเขาขายกันอยู่ประมาณ400-500นะคะ อันนี้เป็นหูช้าง ภูด่างหูช้างแต่เป็นแบบว่าเขาเรียกว่าร่างใหญ่อ่ะขออนุญาตขาย250อันนี้ บุษราคำอ่ะมีไม่เยอะค่ะนี่ค่ะ ต้นนี้หนูขออนุญาตขายอยู่ที่950ค่ะ ค่าส่ง50 บาทมาเหมาเหมือนเดิมค่ะ อันนี้ราคาถูกมากเลยนะคะ ถูกมากๆเลยใครได้ไปก็เอาไปปลูกเล่น950 บาทเอาหัวบอนค่ะหัวบอนมีชื่อหมดเลยค่ะเนี่ย50 บาทค่ะแม่ ประมาณ11 11 12คละค้ากัน11ขึ้น50 บาทค่ะแต่ชุดนี้จะมีชื่อหมดเลยนะคะเนี่ยนะคะค้ากันไปนะคะเดี๋ยวให้น้องกล้วยจัดการให้ค่ะ ค่ะ อันนี้ก็จะ พับเจ้าพ่อพระโปงค่ะ20 บาทค่ะ ค่ะ อันนี้เทพคีรีอ่ะ20 บาทอันนี้ เทพไตรลุงหา2ต้นนี้20 บาทอ่ะ อันนี้จะเป็น อับสรสวรรค์นะคะ35 บาทค่ะ ล้อมเพชรค่ะเนี่ยเอา35อันนี้อ่ะ ผมพิมานอ่ะผมพิมาน20 บาทพอ35 20ค่ะ วันนี้ล้อมเพชรด่างๆอย่างนี้นะคะ50 บาท ถ้าไม่ด่างจะอยู่ที่20 บาทค่ะนี่สวยมากเลยค่ะเนี่ยค่ะสวยมากเลยลายโอ้โหสุดยอดเลยนะคะเนี่ย50 บาทค่ะ วันนี้ล้อมเพชรนี่ก็ยังไปได้อยู่นะคะเพราะว่าเขาจะไม่ใช่ด่างขาวอ่ะเขาจะเป็นด่างชมพูเหลืองอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วจะอยู่นอกตู้ได้สบายๆเป็นไม้ที่แข็งแรงเลี้ยงง่ายเลี้ยงนอกตู้ก็ได้ค่ะมี2แบบนะคะถ้าไม่ด่างก็คือแข็งแรง เขาจะฟอร์มแบบเนี้ยเอาไปไม่ด่างไปก็ได้ค่ะ20 บาทอันนี้50 บาทค่ะ อันนี้จะเป็น เล็บมังกร อ่ะ35กระบี่ก็35อ่ะ อันนี้กลมๆ35เนี่ยนะคะ35หมดเลยอันนี้อ่ะถ้าเล็กอย่างนี้จะอยู่25อ่ะ ถ้าอย่างเงี้ย35หมดเลยอันนี้นกน้อยนำโชค อันนี้ก็จะเป็นลูกไม้ นี่นะคะลูกไม้ใบไผ่อย่างเงี้ย35 3 อัน 100นะคะ สวยๆอย่างนี้เลยนะคะอ่ะ อันนี้ถ้าต้นเดียวก็จะอยู่ที่35เหมือนกันถ้า2ต้นก็50 บาทนะคะอันนี้เท้ามหาพรหมนะคะเนี่ยค่ะ เท้ามหาพรหมนี่3ต้นเลยนะอ่ะ3ต้นใหญ่ๆอย่างนี้เลยเอา150 บาทพอค่ะ ไม้นี่เป็นปีกว่าแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็น หลวงราชเสน่หา3ต้นอ่ะ กระถางนี้โอ้ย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 สวยอ่ะกระถางนี้นะต้นใหญ่ๆพวกไม้พวกนี้มีหัวหมดเลยนะคะไม้ที่ยุบแล้วก็เกิดใหม่ เอา150 บาทพอกระถางเบ้อเร่อเทอเลย อันนี้ก็จะเป็น วิชุดาเอาใหญ่ๆอย่างนี้เลยค่ะ50 บาทอ่ะ อันนี้20อันนี้50แต่หนูว่านะ ซื้อความรวดเร็ว50 บาทก็โอเคกว่า <laughs> เสี่ยง20 บาท อันนี้อ่ะ2ต้นมั้งเนี่ยต้นนี้อ่ะ50 บาทค่ะ อ่ะอันนี้วิชุดาเหมือนกัน อันนี้จะเป็น ศิลาเพชรอ่ะ50ค่ะสวยๆอย่างนี้เลยนะคะ เนี่ยค่ะสวยๆอย่างนี้เลยนะคะ เล็กๆก็มีอ่ะ20 บาทอ่ะขายไปพี่กล้วยขายไปลูกนี่ อ่ะสวยๆอย่างนี้เลย50 บาทนะคะ อ่ะ อันนี้น่าจะเป็น
นาคินเทวราช
อ้าว สองต้นเลยนาคินเทวราชอ้าวสองต้นอันนี้อ้าว ถ้าใครได้ไปอันนี้เลยสองต้นกับ50 บาทพอเอา เขาโอเคอยู่นะไม้พวกเนี้ยไม้อมตะอ่ะสองต้น50 บาท อันนี้ก็จะเป็นอ่ะเรืองพระนารายณ์เอา50 บาทต้นนี้ ไม้หน้าร้อนจะความสวยเขาจะลดลงนิดนึงนะคะเนี่ยถูกฝนสองรอบแล้วค่อยชั่วดีขึ้นหน่อย อันนี้น่าจะเป็นสาว เมืองสิงห์อ่ะ ใหญ่ๆอย่างนี้เลย50 บาทอ่ะ50 บาท35 บาทอันนี้ สองต้นสามต้นเลยแตกหน่อเก่ง หงเหมราช ฮาว สามต้นเลยพี่กล้วย70 บาทอ่ะ เป็นกอเลยนะคะแม่เนี่ยเลี้ยงง่ายพวกนี้น็อกตู้ได้ ค่ะต้นเล็ก30 บาท ต้นพักไม้เก่าแก่ค่ะสามต้น50อันนี้ก็จะเป็น อ่ะ
ออกหลวง
ออกหลวงสุรศักดิ์อ่ะ50 บาทค่ะสามต้นเลยนะคะ มาต่อกันที่จันดำด่างนะคะต้นนี้500ค่ะด่างๆต้นนี้เทพๆเลยนะคะ ไม้หน้าร้อนจะ ความสวยจะลดลงนิดนึงนะคะแต่โอเคนะเนี่ยใช้ได้เขาผ่านความร้อนมาแล้วค่ะ แล้วก็อันนี้250อันนี้200เนี่ย250นะคะ นี่นะคะ ชอบแบบไหนนะคะสั่งน้องกล้วยมาได้ค่ะ อันนี้จะเป็นอีพิภูด่างอีพิ สวยๆอย่างนี้เลยค่ะฟูๆอย่างนี้เลยค่ะ50 บาทค่ะ ถ้าอย่างนี้ก็จะ30อันนี้จะเป็น ภูด่างหินอ่อน30 บาทหนูขออนุญาตห่อตุ้มไปนะคะเนี่ยค่ะใหญ่ๆอย่างนี้เลยค่ะ ชอบแบบไหนก็ให้น้องเขาดูให้นะคะ อันนี้จะ35 20ค่ะ ค่ะ อันนี้50 บาท อันนี้จะชื่อ
สายทับทิม
อ้าวสายทับทิม50 บาทค่ะใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะคะ อันนี้น่าจะเป็นมีเกือบ10 ต้นนะคะ ค่ะอันนี้จะเป็นไก่มเหสวนนะคะเนี่ยค่ะกอใหญ่ๆฟูๆอย่างนี้เลยค่ะเนี่ยเราไปลงกระถาง8กระถาง10ได้เลยนะคะเนี่ยอันนี้150นะคะ อ่ะ ถ้าอย่างนี้50 บาทค่ะ เนี่ยค่ะประมาณนี้อ่ะ มีหลายราคานี่100อันนี้50 บาทเนี่ยบอกน้องกล้วยได้นะคะต้องการไซส์ไหนนะคะแล้วก็เสือพานนะคะเนี่ย2ต้นใหญ่ๆอย่างนี้เลยค่ะ50 บาทค่ะแม่ แข็งแรงนะคะเนี่ยค่ะแข็งแรงมาก